และในช่วงนี้ค่ะเราจะไปร่วมออนซอนงานหัตถกรรมเครื่องเงินโบราณที่อำเภอขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งเป็นสินค้าที่ทำมือนะคะสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานานกว่า สองร้อย ปีไปติดตามชมค่ะ บริเวณลานบ้านของป่วนเจียวทองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลุงป่วนเครื่องเงินโบราณตั้งใจจัดสรรให้เป็นสถานที่ผลิตเครื่องเงินเพื่อให้ลูกค้าและคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวอำเภอขวาสินรินทร์ที่สืบทอดมาเป็นรุ่นที่หกจนกลายเป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาวเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่พัฒนาเป็นสินค้าสร้างชื่อให้กับจังหวัดสุรินทร์ค่ะ การทำเครื่องเงินต้องอาศัยความอดทนใจเย็นและมีสมาธิเป็นหลักสำคัญในการทำงานเพราะเวลาที่เรานำเม็ดเงินบริสุทธิ์มาหลอมให้ได้เป็นแท่งเงินตามขนาดที่ต้องการนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายต้องอาศัยความชำนาญโดยเฉพาะในช่วงที่ต้องนำมารีดให้เป็นเส้นหรือเป็นแผ่นก่อนที่จะนำไปทำเป็นเครื่องประดับเงินลวดลายต่างๆ
มันมีตั้งหลายรุ่นอ่ะ รุ่น มีมีทั้งรุ่นนี่รุ่นอันนี้รุ่นอันนี้ไม่เล็กนะนี่ นี่นะนี่ไม่ไม่เล็กนะนี่ ปานกลาง นี่ มันเล็กเล็กกว่านี้อีก
อืม
เล็กต้อง
อันนี้คือเราจะ อันนี้คือทำตามออเดอร์ที่มีคนสั่งมาอีก
ครับต้องทำตามออเดอร์เขาต้องทำตามรูปแบบที่ ที่เราต้องการถ้าทำพวกอันนี้ใหญ่มันก็หนัก ราคาก็มันขึ้นสุดขายไม่ค่อยออกแล้ว
เนื้องานนี่สวย ละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะมันเป็นเป็น ผมเองก็ทราบดีอยู่อย่างเงี้ยแต่บางตั้งแต่บรรพบุรุษมาเรื่อยๆครับเห็นได้ว่ามันมันเนื้อที่มันสวยงามครับมันจริงๆเนี่ยถ้าซื้ออย่างอื่นมามันจะขึ้นสนิมเร็วอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นเท่มากครับดูแล้วชอบชอบใจก็มีหลายๆท่านคณะเพื่อนๆก็ชอบด้วยครับ
คุณภาพนี้สมกับราคาไหมคะ
คุณภาพนี่คือจริงๆถ้าถ้าในในใจผมคิดนี่คือมันมากกว่านะมันได้คุ้มมากอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เลยอยากอยากให้เราได้ซื้อได้ใส่สวมกัน
นี่คือลูกประเกือมเม็ดเงินชนิดกลมที่นำมาร้อยเป็นเครื่องประดับมีเอกลักษณ์ที่ความแตกต่างของลวดลายและหลากหลายรูปแบบเป็นงานหัตถกรรมโบราณที่สืบทอดมาไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปีควบคู่กับการทำตะเกางานเส้นที่ต้องอาศัยความประณีตในการผลิตชิ้นงาน
ตั้งแต่เรียนหัดทำก็ตั้งแต่มเริ่มมหนึ่งมสองก็เริ่มทำแล้วค่ะ คือช่วงเวลาที่ ตอนเย็นเลิกเรียนค่ะทำการบ้านเสร็จก็ก็ก็ช่วยพ่อทำก็ประมาณสองสามทุ่มก็
อืม
ก็หยุดทำค่ะแล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วย ค่ะ
ความยากง่ายในการทำเครื่องเงินเนี้ยคืออะไรคะพี่
ความยากง่ายเลยมันเป็นงานที่ประณีตจ้ะแล้วก็ต้องใจเย็นเวลาทำเราต้องเป็นคนใจเย็นจ้ะอดทนเพราะว่าการทำเครื่องเงินเนี่ยมันต้องร้อนอ่ะต้องทนร้อนได้ อีกใจหนึ่งก็อยากมาดูแลคุณพ่อด้วยค่ะจ้ะอีกใจหนึ่งก็อยากมาสืบทอด สืบทอดจากคุณพ่อจะจะสานต่อจากคุณพ่อเพราะคุณพ่ออายุเยอะแล้ว
รายได้ต่อเดือนนี่กะกะไปเลยเดือนประมาณละหกพันถึงเจ็ดพัน คือคือทำคนเดียวทุกขั้นตอนจบ ประมาณเนี้ย
แล้ววันหนึ่งเนี่ยใช้แต่ละเส้นแต่ละงานเนี่ยค่ะใช้เวลานานไหมวันหนึ่งเนี่ยได้อะไรบ้าง
ถามว่า ถามว่าวันหนึ่งนี่ถ้าเราจะตีขนาดนี้ทรงนี้คือ ขั้นตอนนี้อย่างเดียว คือเราจะทำตีให้เสร็จไปเลยขั้นตอนเดียว คือเม็ดหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณสิบสองขั้นตอนอย่างที่ว่าเนี่ย
เดี๋ยวไม่ต้องหยุด
ค่ะใช่ค่ะ คือประมาณสิบสองขั้นตอนเราก็ตีไปแล้วทีละขั้นทีละขั้นจนกว่าจะเสร็จทั้งสิบสองขั้นตอน คือสรุปเอาง่ายๆคือเนื้อเงินประมาณสิบบาทนี่เราจะทำประมาณเดือนหนึ่งจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจและเห็นค่าของเครื่องเงินตรงนี้ แล้วคนทำทุกวันนี้เด็กก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะมันหมดไปเรื่อยๆคือคือช่างอะช่างที่ทำทุกวันนี้ไม่มีแล้ว อยากให้เขามาสืบทอดอยากให้เขามาเรียนรู้แต่ต่อไปนี่คงจะไม่มีคงจะมีแต่ในตำรามีหน่วยงานไหนไหมที่จะมาส่งเสริมตรงนี้ให้เด็กเข้าใจถึงไงเรื่องการทำเครื่องเงินภูมิปัญญาของคนในหมู่บ้านคือการทำเครื่องเงินนี่ไม่ใช่ว่าเรียนรู้ใน ตัวหนังสือนะคือต้องฝึกฝน ฝึกฝนทุกวันถึงจะทำได้ เพราะบางคนก็มาโอ๊ยกลัวพังกลัวเสียกลัวแตกกลัวหัก
ก่อนสี่แปด อันนี้ไม่มีเลย มีก็มีแต่ลูกหลานมีแต่ลูกสาวและลูกผู้ชาย และลูกชายก็มันเสียไปแล้วใช่ไหม เหลือแต่ผู้หญิงคนเดียวที่ เมื่อก่อน ทุกหลังคาเลยเนี่ย สองหมู่บ้านเนี่ยหมู่หมู่อย่างนี้หมู่หมู่สามใช่ไหมหมู่สี่ รวมกันประมาณ เกือบห้าร้อยหลังคา สองหมู่บ้านเนี่ย ทำทุกหลังคาเลยมาอย่างนี้เข้ากลางคืนก็ได้ยินได้เสียงเคาะๆอย่างนี้แหละกลางวันก็ทุบหมู่บ้านเลย
อำเภอขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงที่นักท่องเที่ยวต้องแวะเวียนมาเลือกซื้อเครื่องประดับเงินไม่ต่างจากที่อื่นมีการทำเครื่องเงินเป็นอาชีพทั้งหมู่บ้านแต่ปัจจุบันกำลังประสบปัญหาไม่มีคนรุ่นใหม่มาสืบทอดส่วนใหญ่ต้องหันหลังให้กับอาชีพช่างทำเครื่องเงินที่เคยสืบทอดรุ่นสู่รุ่นไปทำอย่างอื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ป่วนเจียวทองพยายามให้ลูกหลานมาสืบทอดเพื่อให้หัตถกรรมเครื่องเงินภูมิปัญญาของชาวเขวาสินรินทร์ยังคงอยู่คู่เมืองสุรินทร์ค่ะ และทั้งหมดคือรายการทีวีจออีสานในสัปดาห์นี้ค่ะหากคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำเข้ามาในรายการของเราได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกัญญารัตน์ ลิ่มอำนวยลาภพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ